ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนครับผม เสร็จแล้วนะครับเฮียดูนะครับ เสร็จทั้งสองเล่มเลยนะครับเป็น มาเชเต้กับแคมป์ครับผม ดูนะครับความยาวสิบแปดนิ้วด้ามอยู่ที่หกนิ้วครับผม เป็นไม้พยุงนะครับเสร็จแล้วทั้งสองเล่มนะครับเดี๋ยวดูเล่มก่อนนะครับ เล่มนี้ก่อนครับผม ดูมาเชเต้ก่อนนะครับ มาเชเต้ความยาวอยู่ที่สิบแปดนิ้วนะครับความกว้างความกว้างตรงหัวอยู่ที่ สอง จุดสาม ครับผมสันนี่เจ็ดมิลครับตัวนี้เอากว้างไม่ได้ครับเฮีย มันหนักมากครับเพราะว่ามันสันเจ็ดมิลครับ หนักน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งกิโลกับสามขีดนะครับ ดูครับความยาวสิบแปดนิ้วครับผม ดูด้ามนะครับด้ามนี้หกนิ้วครึ่งเลยนะครับเล่มนี้ เป็นไม้พยุงดำนี่ตัวเป็นนี้ตัวเล่มนี้เป็นมาเชเต้นะครับ ดูนะครับ เล่มนี้เป็นแคมป์ครับเฮีย แคมป์ความยาวก็สิบแปดนิ้วเหมือนกันนะครับแต่ความกว้างอยู่ที่ สองจุดเจ็ด สองจุดเจ็ด ดูสันครับ สันนี่หกมิลนะครับ สันหกมิล ดูด้ามครับผมความยาวของด้ามอยู่ที่หกนิ้วนะครับเป็นมีด ใช้งานทั่วไปเหมาะเหมาะมากสำหรับเดินป่าครับผมเป็นมีดสายลุยนะครับเป็นเหล็กแหนบชุบแข็งด้วยน้ำมัน มีเจ้าของเลยนะครับทั้งสองเล่มนี้นะครับ เป็นเฮียเป็นของเฮียโชติ เฮียติโชติครับ เฮียโชตินะครับขออภัย เจ้าของโรงกลึงอยู่ที่เมืองพิจิตรครับผม นี่นะครับ เป็นงานสั่งครับผมเป็นเหล็กแหนบชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เดี๋ยวทดสอบความคมให้ดูนะครับ มาดูน้ำหนักก่อนครับผมดูน้ำหนักก่อน น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งกิโลสามขีดครับสำหรับมาเชเต้นะครับ แล้วดูแคมครับน้ำหนัก น้ำหนักเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ สองเล่มนะครับ ทดสอบความคมให้ดูนะครับ ดูมาเชเต้นะครับ ตัวนี้เป็นแคมครับผม ดูนะครับ ดูนะครับตัวนี้เป็นแคมป์นะครับ เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้เป็นมาเซเต้นะครับเดี๋ยวนะครับ หนักมากเลยเยอะ ดูนะครับ เป็นมีดสายลุยครับผม ครับ แต่ละเล่มมีซองใส่ให้ด้วยนะครับเฮีย ครับผมเป็นท่อ พี วี ซี ที่แถมให้ครับ ตัวแคมก็ มี ซองใส่ให้ด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับเฮียสวัสดีครับ